นิทานเรื่อง หญิงหน้าบูด กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณเมืองเมืองหนึ่ง ในเวลานี้ เมืองแห่งนี้นั้นกำลังถูกคุกคามด้วยกลุ่มพ่อมด หมอผีและมนต์ดำ เหล่าพ่อมด หมอผีกำลังล้างทำลายบ้านเมือง รวมไปถึงจะยึดของอำนาจ จะยึดบัลลังก์มาเป็นของตน จัดการพวกมัน อย่าปล่อยให้พวกมันรอดไปได้สักคน เสียงร้องไห้ระงมของเด็กน้อย และเสียงโกลาหลของคนชรา ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย เพลิงกำลังลุกไหม้ ในทันทีนั้นคฤหบดีพระราชาผู้ปกครองเมืองนี้กำลังพาเพียงวิไลราชินีที่ท้องโตใกล้วันคลอด หนีไปตามทางแคบๆ ที่ทหารองครักษ์นั้นได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ ทางนี้พะยะค่ะ น้องหญิงทนหน่อยนะจ๊ะ ราชาได้บอกกับราชินีอันเป็นที่รัก เพราะว่าในตอนนี้ นางนั้นเริ่มจะวิ่งหนีและเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว ท่านพี่ ท่านพี่หนีไปเถอะเจ้าค่ะ ปล่อยน้องเอาไว้ตรงนี้ นางล้มลงในทันที เสียงต่อสู้ดังจากข้างหลังดังมาติดๆ ไฟกำลังลุกลามไปทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่นะน้องหญิง ต่อให้ตายลงตรงนี้ พี่ก็ไม่ยอม พี่ไม่มีวันทิ้งน้องหญิงกับลูกไปเป็นแน่แท้ พระราชากล่าวอย่างหนักแน่น ก่อนจะดึงมือราชินีอันเป็นที่รักนั้นให้ลุกขึ้น ทนหน่อยนะน้องหญิง ทนเอาหน่อย ราชินีรวบรวมกำลังที่มีอยู่ทั้งหมด ก่อนจะพยุงท้องที่โตนั้นให้ลุกขึ้น และในที่สุดราชินีก็ลุกขึ้นได้อย่างทุลักทุเล รีบไปเร็วพะยะค่ะ พวกมันกำลังตามมา เสียงของทหารองครักษ์ที่ปกป้องรีบบอกกล่าว เมื่อกลุ่มพ่อมดเหล่านั้นกำลังไล่ตามมาติดๆ และในที่สุดทั้งสองพระองค์ก็ได้มาถึงชายป่า ท่านพี่ ข้าปวดท้องเจ้าค่ะ ราชินีเกิดปวดท้องคลอดขึ้นมา ทวน พระราชาเรียกนางกำนันที่ชื่อนางทวน นางกำนันที่อายุมากแล้ว เพราะในตอนนี้มีเพียงนางกำนันกับนายทหารเพียงสองคนเท่านั้นที่เหลืออยู่ นางทวนช่วยข้าหน่อย เจ้าค่ะเจ้าค่ะ พระราชา ตกใจมากที่ราชินีของตนนั้นกำลังจะคลอด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มาตรงนี้เจ้าค่ะ นางกำนันทวนได้พาราชินีและพระราชากับนายทหารนั้น ให้ไปหากิ่งไม้ และได้พามาอยู่ที่ใกล้ก้อนหิน หาผ้ามาเจ้าค่ะ มีผ้าไหมเจ้าคะ พระราชาพอมีผ้าติดตัวมา นางทวนนั้นจึงได้ทำคลอดให้กับราชินีอย่างทุลักทุเล มาทางนี้เจ้าค่ะ หลังจากนั้นไม่นาน เสียงเด็กทารกน้อยก็ได้คลอดออกมา ลูกแม่ ราชินีอุ้มลูกน้อยไว้แนบอกก่อนจะหลับไปพร้อมกับลูกน้อย ที่แนบอกไว้จากอาการเหนื่อยหอบ พระราชากับทหารได้ช่วยกันทำทางหนีและทำกลลวง ทำให้กลุ่มพ่อมดหมอผีคนร้ายนั้นตามมาไม่ทัน พ่อมดหมอผีเมื่อตามมาไม่ทันก็เกิดความโกรธโมโหโทโสมาก จึงได้ใช้เวทมนต์ สั่งให้เด็กที่เกิดมานั้นมีหน้าตาบูดบึ้ง ดังต้องคำสาป ข้าขอสาปแช่งให้ลูกของพวกมันที่กำลังจะเกิดมา หน้าตาบูดบึ้ง ไม่มีใครรัก เมื่อข้าไม่ได้ครองบัลลังก์พวกมันก็อย่าหวัง ที่จะมีความสุขกับเมืองแห่งนี้ ฮ่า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  พวกเราไปกันเถอะ เช้าวันต่อมา เมื่อสงครามสงบลง ราชากับราชินีนั้นได้มองหน้าลูกน้อย ทารกที่หน้าตาน่ารัก หากแต่นางนั้นไม่มีเสียงร้องไห้ออกมา และยังไม่มีรอยยิ้มออกมาอีกด้วย น้องหญิงจ๊ะ พี่จะตั้งชื่อให้ลูกสาวของเราว่าปานวาดนะจ๊ะ เพียงวิไล ราชินีมองหน้าลูกน้อย แล้วจึงตอบพระราชาไปว่า ไพเราะมากเจ้าค่ะท่านพี่ และหลังจากวันนั้น พระราชากับพระราชินีและธิดาตัวน้อย ก็ได้ไปหลบซ่อนตัวที่บ้านของนางกำนันทวน เพื่อรอกลุ่มทหารที่จงรักภักดี รวมตัวเพื่อกอบกู้บ้านเมืองให้กลับคืนมา ทั้งสองสามีภรรยานั้นอยู่ในฐานะชาวบ้าน และเลี้ยงลูกน้อยที่ไม่เคยมีรอยยิ้มออกมาเลย แม้แต่วันเดียว จนเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายปี นกพิราบสื่อสารก็ได้คาบสารมาบอกว่า ให้ทั้งสองพระองค์ พร้อมกับพระธิดานั้นกลับเข้าวังได้ ราชากับราชินีพร้อมกับพระธิดาก็ได้กลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้ง ในพระราชวังอันแสนกว้างใหญ่ และเหล่าข้าทาสบริวารที่คอยรับใช้ ในเวลานี้ พระธิดาปานวาดนั้นก็ได้เติบโตเป็นสาวสะพรั่ง นางมีหน้าตาที่สวยงามมาก ผิวพรรณผ่องใสและเปล่งประกายออร่า หากแต่นางนั้นไม่เคยมีรอยยิ้มให้กับใครเลย แม้แต่พระราชากับพระราชินี นางอยู่ในโลกสีดำมาตลอดระยะเวลา 21 ปี ทำให้ราชากับราชินีนั้นเป็นกังวลมาก อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาจึงได้สั่งให้จัดงานรื่นเริง 7 วัน 7 คืน ให้ผู้คนที่มาในงาน ได้ชมความงามของธิดา ข้าขอประกาศว่า หากใครสามารถทำให้ลูกสาวของข้ายิ้มและหัวเราะออกมาได้ข้าจะให้เงินและให้ทองคำในท้องพระคลัง ข้าจะเปิดท้องพระคลังและสามารถหยิบเงินหยิบทองไปได้เท่าไหร่เท่าที่ต้องการเท่าที่อยากได้และหลังจากวันนั้นทหารก็ได้นำประกาศนี้ไปติดทั่วหัวเมือง น้องหวังว่าลูกของเราจะยิ้มได้สักทีนะคะท่านพี่ ราชินีพูดกับมองหน้าราชาที่นั่งเคียงข้างนางในตรงนั้นพี่ก็หวังให้เป็นอย่างนั้น และเมื่อถึงวันจัดงานรื่นเริง บรรดาเหล่าเจ้าชายและลูกคหบดีก็ได้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากต่างคนต่างงัดกลไม้เด็ดเพื่อมาพิชิตใจเจ้าหญิงข้าจะพาเจ้าไปท่องเที่ยวทุกหนทุกแห่งเท่าที่เจ้าอยากจะไป ข้าจะจัดหาสิ่งรื่นเริงเหล้ายาปลาปิ้งมาถวายแด่เจ้าเจ้าจะสุขสำราญอย่างแน่นอนน้องหญิง และข้าจะให้คนมาปฏิบัติรับใช้เจ้าลิ้นไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอม เมื่อเหล่าชายรูปหล่อเหล่าเจ้าชายมีเงื่อนไขต่างๆให้กับเจ้าหญิงซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ดีและน่าตื่นเต้นมากแต่เจ้าหญิงกลับรู้สึกเบื่อหน่าย นางลุกเดินออกจากห้องและจากที่นั่งไปแม้ว่าเจ้าชายเหล่านั้นจะมีรูปร่างหน้าตาดีหล่อเหลาสักเพียงใดก็ตาม ท่านพ่อท่านแม่เจ้าคะข้าขอตัวก่อน ปานวาด นางลุกขึ้น ในท่าทางเมินเฉยและหน้าตาที่บูดบึ้งโดยไม่สนว่าจะมีอะไรน่าสนใจและตื่นเต้นอยู่ตรงหน้า นางคารวะราชากับราชินีแล้วก็เดินออกจากห้องนั้นไปทำให้ราชากับราชินีนั้นรู้สึกผิดหวังเช่นเคย ถึงแม้ว่างานเลี้ยงและเสียงดนตรีจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน นางปานวาดธิดาก็ไม่รู้สึกอะไร ทางด้านหมู่บ้านในเชิงเขาซึ่งเป็นเชิงเขาเตี้ยๆสุขสำราญชายหนุ่มรูปร่างกำยำเขาทำสวนอย่างขมักเขม้นและขยันขันแข็งอ้าวเร่งมือเข้าเสียงของกู่จานเจ้าของที่ไร่ที่นาที่สวนแห่งนี้กู่จานนั้นได้จ้างให้นายสำราญเด็กหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีที่พ่อกับแม่ของเขานั้นได้เสียชีวิตจากไปเมื่อหลายปีก่อน ที่พ่อมดมนต์ดำได้กวาดล้างเมืองแห่งนี้ถึงแม้ว่านายสำราญจะทุกข์ยาก ลำบากยากแค้นแสนลำเค็ญแต่นายสำราญก็ขยันสู้งานมาทำงานช่วยกู่จานที่ไร่แห่งนี้ซึ่งเมื่อก่อนเป็นที่ดินแห้งแล้งดินแตกระแหง นายสำราญก็ลงผักผลไม้ไปหาบน้ำจากลำห้วยเอามารดน้ำ จนผักผลไม้นั้นเติบโตแตกกิ่งก้านสาขาออกลูกออกผลเขียวขจีไปทั่วพื้นไร่ครับกระผมกูจานนายสำราญทำงานไปยิ้มไป ความลำบากไม่เคยทำให้ใบหน้าของชายหนุ่มเศร้าหมองเลยสักนิด นายสำราญมีแต่รอยยิ้มให้แก่ผู้คนที่ได้พบเห็น จึงทำให้ผู้คนนั้นรักและเอ็นดูนายสำราญกันมาก ชายผู้มีเมตตาและจิตใจดี เอานี่ เจ้าสำราญ เจ้าเอาเงินทองนี่ไป กู่จานได้มอบเงินและทองจำนวนหนึ่งให้กับนายสำราญ เพราะเห็นว่านายสำราญนั้นทำงานดีมาโดยตลอด แต่มันมากเกินไปนะขอรับ ท่านกู่จาน นายสำราญรับถุงทองจากมือกู่จาน แต่ก็สัมผัสได้ว่าในถุงผ้านั้น ทองก็คงจะไม่น้อย เพราะว่ามันหนักพอสมควร เฮ้ย มันไม่เยอะหรอกสำหรับสิ่งที่เจ้าช่วยไร่ของข้า เจ้ารับมันเอาไว้เถอะ แล้วเจ้าก็หยุดไปพักผ่อน เจ้าควรจะได้พัก กู่จานยิ้มกว้างออกมา ขอขอบคุณขอรับ กระผมทำด้วยใจ กระผมรักไร่แห่งนี้เหมือนบ้านของกระผม นายสำราญยิ้มสดใสออกมา สองมือพนมกล่าวคำขอบคุณ ก่อนที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างที่กู่จานได้บอกเอาไว้ เช้าวันต่อมา นายสำราญตั้งใจจะไปเที่ยวพักผ่อน ชายหนุ่มเดินมาเรื่อยๆ จากภูเขาณไร่ของกู่จาน เพื่อเข้าไปในเมืองหลวง ตั้งใจว่าค่ำไหนก็จะนอนที่นั่น นายสำราญเดินทางมาเกือบ3 วัน ในระหว่างทางเขาก็พบกับขอทานผู้หิวโหย นายสำราญจึงได้แบ่งเงินในถุงให้กับขอทานนั้น และในระหว่างทางที่เขาพบเจอ หากนายสำราญเห็นใครกำลังเดือดร้อน หรือว่าเกิดความลำบาก นายสำราญก็จะช่วย เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือรอยยิ้มและคำขอบคุณ แล้วก็คำอวยพรจากคนเหล่านั้น นายสำราญเดินทางมาจนถึงเขตพระราชวัง นายสำราญตื่นตาตื่นใจกับพระราชวังอันกว้างใหญ่ไพศาล เขาเดินไปรอบๆ โดยไม่รู้ว่าบนหอคอยที่สูงเฉียดฟ้านั้น มีธิดาที่หน้าตาบูดบึ้งมองลอดหน้าต่างออกมา และนางได้มองมาที่นายสำราญ จู่ๆ ก็มีนกตัวใหญ่ที่บินโฉบเฉี่ยวอยู่บนท้องฟ้า นกตัวนั้นได้ขี่รถลงมาที่หัวของนายสำราญ เอ้ย เจ้านก มาขี้บนหัวข้า แต่ถึงอย่างนั้น นายสำราญก็ยังยิ้มออกมาได้ ทำให้เจ้าหญิงปานวาดนั้นอดยิ้มออกมาไม่ได้ ฮ่าฮ่า <laughs> คนอะไรตลกจริงเชียว เสียงหัวเราะขององค์หญิงทำให้เหล่าเสนาและผู้คนในวังต่างพากันดีใจ เมื่อพระราชากับพระราชินีรู้ข่าว ทั้งสองก็ดีใจมาก สั่งให้คนนั้นไปตามนายสำราญเพื่อให้มาพบ และเมื่อนายสำราญมาถึง ทุกคนก็ต่างพากันยิ้มไปกับนายสำราญด้วย รวมถึงองค์หญิง ปานวาดด้วย แม่ดีใจที่สุดเลย ในที่สุดลูกสาวของแม่ก็ยิ้มออกมาได้ พระราชากับพระราชินีดีใจมาก สั่งให้คนนั้นไปเปิดท้องพระคลัง เพื่อเอาเงินเอาทองมาให้กับนายสำราญ และให้นายสำราญนั้นเลือกเอามากเท่าไหร่ตามที่ชอบ แต่นายสำราญกลับไม่รับ เขาขอแค่จอบด้ามหนึ่งเท่านั้น พระราชาทรงแปลกใจมาก คนในนั้นต่างพากันซุบซิบ ไอ้หนุ่มนี่ช่างโง่เขลานัก พระราชาให้เงินกลับไม่เอา แต่กลับไปเอาจอบบินบินแทน และหลังจากวันนั้นนายสำราญก็ได้อาสาทำสวน ปลูกดอกไม้ และปลูกผัก ไม่นานทั่วทั้งวังก็เต็มไปด้วยดอกไม้ที่บานสะพรั่ง และส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่วพระราชวัง ทำให้เจ้าหญิงปานวาดนั้น ยิ้มออกมา และในที่สุดคำสาปของพ่อมดมนต์ดำก็ได้เสื่อมลง และเหล่าคนชั่วก็ได้ล้มตาย และตายกันหมดสิ้น พระราชากับพระราชินีดีใจมาก จึงได้ยกลูกสาวให้กับนายสำราญ และยังได้มอบบัลลังก์ให้กับลูกเขยอย่างนายสำราญ และลูกสาวดูแลสืบไปอีกด้วย ทางด้านนายสำราญกับองค์หญิงนั้น ทั้งสองก็เกิดความรักกันตั้งแต่แรกพบ พระราชากับพระราชินีจึงได้จัดงานแต่งให้กับนายสำราญกับเจ้าหญิงปานวาด และทั้งสองก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่สวยงามและผลไม้นานาชนิด และบ้านเมืองแห่งนี้ก็กลายเป็นบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปทั่วพื้นที่ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ